เหตุเกิดภัยขึ้นมาจะหลบยังไงจะทุกโรงเรียนให้ความร่วมมือดีมาก ผมไปเยี่ยมที่จังหวัดพิษณุโลกครูก็ ดีมากคือเขาบอกว่าดีมากได้ซ้อมแผนเผชิญเหตุถ้าไม่ซ้อมนี่พอเกิดเหตุจริงมันไปไม่ถูกแม้กระทั่งพวกเราที่อยู่ที่นี่เกิดเหตุจริงเราก็ทำไม่ถูกเพราะนั้นเดี๋ยวเราต่อไปอาจจะให้ซ้อมทุกเดือน นะทุกโรงเรียนอาจจะต้องซ้อมทุกเดือนเช่นแผ่นดินไหวเกิดอัคคีภัยเกิด คนบ้าคนเมายาบ้าเข้ามาทำร้ายในโรงเรียนจะต้องป้องกันยังไงนะครับจะต้องอพยพอย่างไรอาจจะต้องซ้อมจะต้องทำให้เป็นทักษะชีวิตนะครับและจากการสอบ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่พบปัญหาใดๆนะครับวันนี้ ไม่มีเรื่องการทุจริตไม่มีเรื่องการร้องเรียนแต่สิ่งที่ เจอปัญหาก็คือคนที่สอบไม่ได้ นะครับบางโรงเรียนนี่รับ300มาสมัครเป็นพัน ก็แต่สิ่งที่เจอก็คือนักเรียนส่วนหนึ่งที่สอบไม่ได้ ก็ต้องเรียนว่าในวันที่ 17 ถึงวันที่ 22 เมษายนนี้ นะเรียนไปยังผู้ปกครองทุกคนให้ท่านมั่นใจว่า เรายังมีโรงเรียนที่ไม่เต็มแผนการรับนักเรียนอยู่อีกมากมาย ท่านสามารถยื่นความจำนง ได้ที่เขตพื้นที่การศึกษาในระบบออนไลน์นะครับไม่ต้องให้ท่านเดินทางไปปีนี้เราจะอำนวยความสะดวก ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อลดภาระนะครับของครูของผู้ปกครองและนักเรียนสามารถอยู่ที่ไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขตเขตก็จะประกาศว่าโรงเรียนต่อไปนี้เช่นกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งสปมกรุงเทพมหานครหนึ่งเขาก็จะประกาศว่าโรงเรียนที่ว่างเนี่ยโรงเรียนนี้ว่างอยู่จำนวน20ที่นั่งโรงเรียนนี้ว่างอยู่30ที่นั่ง ผู้ปกครองก็สามารถสมัครในระบบออนไลน์ได้ นะครับเพื่อลดภาระนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 22 เมษายน 2568 นะครับเรียนเน้นย้ำผู้ปกครองทุกท่านให้ มั่นใจและสบายใจว่าลูกท่านจะต้องมีที่เรียนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบและท่านรัฐมนตรีช่วย สุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนะครับรวมทั้งท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติก็ได้เน้นย้ำว่าสปท.ต้องช่วยดูแลให้เด็กทุกคนได้เข้าเรียนและก็มีที่เรียนไม่ให้ผู้ปกครองกังวลและก็ห่วงใยในเรื่องนี้นะครับ